ของ
ของใคร
อ่
ใครเลย
อ่าครับ
า
เพราะฉะนั้นเนี่ย
เสีย
ภาษาอังกฤษเราถ้าพูดกันตรงๆภาษาอังกฤษเราจะเสียเปรียบ
เสียเปรียบ
อ่
เขา
อืม
าครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าทำอย่างไรเราถึงจะ ขึ้นข้ามหน้าคนอื่น
อ่า
อืม
โดยที่คนอื่นมาหากินในบ้านเราเนี่ย
อ่า
ให้เป็น line staff ใช่
อ่า
อืม
เพราะว่าเราเนี่ยก็จะต้องเพิ่มทางด้าน
ครับ
skill อย่างเช่น
ครับ
Service Skill ต่างๆ Sequence ต่างๆ ของเราอัปเกรดขึ้นมาสักหน่อยหนึ่ง
อืม อืม
อืม
เพื่อให้เข้ามาเนี่ยเป็น
ครับ
line staff แต่เราขึ้นเป็น supervisor
อ่า
อ่า
นะครับนั่นคือเรามองว่าเราต้องพัฒนาพนักงานอย่างนี้เรามีเวลา
ครับ ครับ
สาม ปี
อืม
นะครับซึ่งตอนนี้เราก็
อืม
มีการ training นะครับตัวผมเองผมก็สอนตามมหาลัยด้วยแล้วก็
อ่าครับ
อ๋อ
มาสอนในโรงแรมด้วยนะครับ
โอ้
อ๋อนะคะ
มิน่า
ฮะ
มาไม่ผิดหวังเลย
บริการทุกระดับ
ครับผม
<laughs> บริการ
ประทับใจ
ครับ
ทุกระดับ
นะคะแล้ว
ฮะ
ใช่ครับ
น้องๆที่อยู่ในเอ่อที่เป็นพนักงานอยู่ในโรงแรมแห่งนี้เนี่ยก็ไม่ต้องไปกลัวนะคะเพราะเราได้มีการฝึกอบรมในทักษะของเอ่อเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยอยู่ตลอดอยู่แล้วด้วย
อืม ครับ ครับ อืม
ครับ
นะคะ
ครับใช่ครับ
ผม
คือจะไม่ให้ด้อยแน่นอนนะคะ
ครับ
อ่าครับ
สุดท้ายค่ะวันนี้พูดคุยกันสนุกทีเดียวเราก็ได้ความรู้มากเลยนะคะ
ครับ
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 สุดท้ายแล้วค่ะนะคะอยากให้คุณวุฒิศักดิ์เนาะฝากประชาสัมพันธ์นะคะถึงโรงแรมของเรารวมไปถึง ฝากถึงความภาคภูมิใจนะคะของรางวัลต่างๆที่โรงแรมเราได้รับค่ะเชิญค่ะ
ครับผม จริงๆแล้วรางวัลที่ได้ทั้งหมดนะครับเอ่อเป็นความภาคภูมิใจของพนักงานทุกคน
ครับ
นะครับโดยเฉพาะทีมผู้บริหารเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเออเราได้พัฒนาพนักงานของเราไปสู่ระดับที่เขาสามารถไปแข่งขันกับคนอื่นได้สามารถต่อไป
อืม ครับ
แข่งกับคู่แข่งได้นะครับ
อืม
ซึ่งนั่นคือ เขาเรียกเป็น value เป็นเป็นคุณค่าของพนักงานแต่ละคน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็นำคุณค่าสิ่งพวกนี้ที่เขาได้เรียนรู้มาปฏิบัติโดยที่เขาเอาสิ่งพวกนี้มา take care ลูกค้า ทำให้ลูกค้า happy มากที่สุดทำให้ลูกค้า
ครับ
satisfy แล้วกลับมา
อืม
นอกจากนั้นยังไปบอกคนอื่นว่าโรงแรมเราเป็นยังไงแล้วกลับมาใช้บริการเยอะๆนะครับตัวพนักงานเองก็จะได้พัฒนามากขึ้น
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
อืมนะคะ
และใครยังไม่ได้ไปที่โรงแรมเซ็นทารานะครับก็ขอเชิญเชิญนะครับไปใช้บริการกันได้นะครับทุกๆวันเลยนะครับที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์มิราจบีชรีสอร์ทพัทยานะครับในวัน
นะคะ
ครับ
นี้ครับก็ต้องขอขอบคุณคุณวุฒิศักดิ์พิชยการนะครับรองผู้จัดการทั่วไปฝ่ายอาหารและเครื่องดื่มของทางโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์มิราจบีชรีสอร์ทพัทยาเป็นอย่างสูงครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราครับ
ครับขอบคุณมากครับครับขอบคุณครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับถึงความภาคภูมิใจนะครับอ่าครับ
อ่านะคะเรานั่งคุยอยู่ด้วยเราก็รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจนะคะที่เมืองพัทยาของเรามีโรงแรมที่ได้มาตรฐานแล้วก็คุณภาพนะที่คอยให้บริการแบบนี้
ครับ อ่าใช่ครับ อืม ครับ